ตอนนี้มันมีทลายเกิดขึ้น มันไม่เคยออกผลเลยนะครับตลอดอายุ 5 ปี
ทางใบเหลืองปาล์มไม่ติดลูก ดินแข็งปาล์มไม่สามารถกินปุ๋ยได้ สารอาหารในดินไม่เพียงพอ
โอ้โหนะครับ ดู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 นะครับ ลูกใหญ่ทลายใหญ่ ผลเม่นสั้น
สวัสดีครับผมสรัญพิรมนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ในพื้นที่สวนปาล์มในจังหวัดนครราชสีมานะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่สวนแล้วฮะ แล้วก็เดี๋ยวผมจะพามาดูที่ต้นปาล์มนี้เลยนะครับ สังเกตดูดีๆนะครับ ตอนนี้ที่เนี่ยตอนนี้มันมีทลายเกิดขึ้น เมื่อก่อนต้นนี้นะประมาณ 4 เดือนที่แล้วนะครับ เราได้มาใช้แสงมณีหัวเชื้อจุลินทรีย์เข้มข้นเนี่ยนะครับ 4 เดือนเองนะครับ ก็จะเห็นทลายเกิดขึ้นนี้ที่ต้นนี้เลยนะครับ ทั้งที่เมื่อก่อนเนี่ยแถวเนี้ยเต็มไปด้วยช่อตัวผู้เต็มไปหมดเลย แสงมณีหัวเชื้อจุลินทรีย์เข้มข้นนะครับ เมื่อก่อนมันจะเป็นสูตรเม็ดนะฮะ 25 กิโลนะครับ แต่ตอนนั้นผมยังไม่รู้จักนะครับ แต่ตอนหลังเนี่ยผมได้รู้จักตัวสูตรใหม่นะครับ ตัวนี้จะเป็นผง1ถุง2กิโล ตอนนี้เนี่ยทั้งสวนเลยผมใช้ตัวนี้ทั้งหมดเลย แล้วก็เริ่มเห็นผลออกมาหลังจาก4 เดือนแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ เมื่อก่อนเนี่ยมันจะเป็นทางเหลืองแบบเนี้ยเต็มไปหมดเลยนะครับ แต่หลังจากผมใช้ จุลินแสงมณีจุลินทรีย์เนี่ยแค่เดือนกว่าๆเองนะครับ ปัญหาเรื่องทางเหลืองเนี่ย ลดน้อยลงอย่างเห็นได้ชัดเลยทีเดียวเลยนะครับ วิธีใช้ก็ง่ายๆนะครับ แค่โรยลงไปตามโคนต้นเนี่ยนะครับ ที่นี่ผมมีทั้งหมด 17 ไร่ ผมใช้ 1 ไร่เนี่ย1ถุง 2 กิโลนะครับ ผมใช้ประมาณ 17 ถุงนะครับ ก็เห็นผลได้ดีมากเลยนะครับ อย่างที่บอกนะครับ ผมใช้ปุ๋ยอะไรมาหลายแบบมาก แต่เพิ่งจะมารู้ที่หลังนะครับ ว่าจริงๆแล้วเนี่ย สาเหตุที่มันเกิดขึ้นอย่างนี้ก็คือปาล์ม ของผมเนี่ย ลงไปแล้วมันไม่ยอมกินปุ๋ย แต่หลังจากใช้จุลินทรีย์เนี่ยลงไปนะฮะในดินเนี่ยมันก็จะมีความสมบูรณ์ของดินเกิดขึ้นนะครับ ก็ทำให้ตัวปาล์มของผมเริ่มสมบูรณ์ เดี๋ยวเรามาดูต้นนี้ดูอีกต้นหนึ่งนะครับ ถ้าสังเกตดูดีๆนะครับ ก็ตอนนี้นะออกลูกใหญ่มากเลยนะครับ มันแววขนเม่นเนี่ยสั้นนะครับ ก็บ่งบอกถึงความสมบูรณ์ของต้นปาล์มต้นนี้นะครับ หลังจากผมใช้แสงมณีจุลินทรีย์เข้มข้นสกัดนะครับ ก็อยากฝากนะครับสำหรับคนที่มีปัญหาเหมือนผมนะครับ หรือพี่น้องเกษตรกรที่อยากต้นทุน อยากให้ผลผลิตมันเพิ่มขึ้นนะครับ ก็ลองหันมาใช้ตัวแสงมณีหัวเชื้อจุลินทรีย์เข้มข้นนะครับ สกัด ซึ่งผมมั่นใจว่าทุกท่านจะไม่ผิดหวังนะครับ ก็ได้ผลตอบรับดีมากนะครับ
ทางใบเหลืองปาล์มไม่ติดลูก ดินแข็งปาล์มไม่สามารถกินปุ๋ยได้ สารอาหารในดินไม่เพียงพอ หัวเชื้อจุลินทรีย์แสงมณีสูตรเข้มข้นของเราแก้ปัญหานี้ได้
อยากจะให้สโลแกนของแสงมณีหัวเชื้อจุลินทรีย์สูตรเข้มข้นของเราเนี่ยอยากจะให้อะไรเขาครับ
ง่ายเลยครับ ก็คือครบจบในสูตรเดียวครับ ไม่ต้องมีสูตร1สูตร2สูตร3ครับ
โอ้
นี่ครับ เพราะว่าครบจบในสูตรเดียวก็คือ ง่าย
ง่าย
สบายครับ ลดต้นทุนจริงๆ เพิ่มผลผลิตได้อย่างที่เห็นครับ
โอ้โห